กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับการแจกโปรช้อปปิ้งต่างๆนะครับผมทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการช้อปปิ้งมากขึ้นนะครับผมซื้อของได้ถูกลงนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะทำของ Lazada นะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยผมขอโยกมา Shopee บ้างนะครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างจะเรียกว่าทุเรศเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าคนซื้อของก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนที่จะเจอโปรนี้อะไรเงี้ยอาจจะอาจจะเกิดการเคืองจนไม่อยากช้อปปิ้งอีกเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับเหมือนเช่นเดิมเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมเป็นลิงก์พิเศษนะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถมีส่วนลดที่มากขึ้นได้นะครับผมจากปกตินะครับอ่ะคุณกดเข้าไปในลิงก์ผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมปึ้งมันจะเด้งเข้าไปในแอป Shopee นะครับอ่ะคุณก็เลือกเลยนะครับว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมผมอยากจะโน้ตนิดหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขามี flash sale นะครับผม flash sale เนี่ยเขาจะเป็นเวลาเท่านั้นนะครับหมายความว่าเขาจะมีเวลาให้คุณเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะซื้อของอะไรบางอย่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับคุณเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมคุณจะเห็นคำว่า flash sale นะครับตอนนี้ตอนนี้มันเหลือหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเอ่อช่วงเวลาที่ผมอัดตอนนี้มันตีหนึ่งนะครับผมเอ่อเวลาคุณกดเข้าไปแบบนี้นะครับปึ๊บอ่ะมันก็จะมีนะครับระหว่างตอนเที่ยงคืนตีสอง เก้าโมงเช้าเอ่อเที่ยงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมเอ่อทุกๆรอบนะครับผมจะมีเวลาให้คุณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมอัดอยู่ตีหนึ่งเนี่ยผมจะเหลือชั่วโมงเดียวนะครับผมมันจะมีโปรโมชั่นอีกทีใหญ่ๆเนี่ยตอนตีสองนะครับแล้วมันก็จะมีโปรโมชั่นใหญ่ๆอีกทีหนึ่งตอนเก้าโมงเช้านะครับผมซึ่งมันก็จะกินเวลาไปสองชั่วโมงนะครับเก้าโมงเช้าก็จบประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับผมเที่ยงเนี่ยก็จบประมาณบ่ายสองอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับตอนประมาณตีหนึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ใน section ของเที่ยงคืนนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็น flash sale อยู่นะครับเอ่อ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยหมดแล้วนะครับผม <laughs> คือโปรมาชั่วโมงเดียวหมดเลยนะครับผมจากราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลดเหลือ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย อะไรเงี้ยนะครับโอ้มันมันลดไป เก้าพัน เลยนะครับผมดื้อๆอย่างนั้นนะครับเอ่อถ้าเกิดคุณอยากจะ high-end หน่อยนะครับผม Channel Boy นะครับอ่ะอันนี้นะครับผม Channel Boy สิบนะครับอ่าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยลดเหลือแสนเจ็ดนะครับผมตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับแต่ว่าคุณอาจจะไม่เห็นโปรโมชั่นนี้แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับคุณสามารถติ๊กไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมสอนนะครับอ่ะคุณลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะดูอะไรเนี่ยสมมุติว่าเป็น iPad Gen เจ็ดปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับผมสินค้าหมดนะครับเห็นไหมหมดภายในสิบนาทีนะครับผมคือเอ่อมันเร็วมากๆเลยนะครับผมทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับคุณต้องกดซื้อเร็วมากๆนะครับผมผมมีทริคให้ทุกท่านด้วยนะครับผม มีกางเกงในทุกอย่างเลยนะครับผมคือลดทั้งเว็บอะครับคุณจะซื้ออะไรก็ได้นะครับผมลงมาเรื่อยๆนะครับผมเอ่อเครื่องวิ่งเนี่ยก็ลดนะครับผมคิดสภาพว่าลู่วิ่งไฟฟ้านี้นะครับผมลดตั้งแต่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองอะไรเงี้ยซึ่งหมดในหนึ่งชั่วโมงนะครับผมขายไปร้อยชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเตรียมตัวนะครับผมว่าเอ้ยครั้งหน้าเนี่ยฉันจะซื้อเนี่ยเวลานี้นี่นี่เนี่ยต้องทำยังไงนะครับผมเช่นเวลาต่อไปตีสองนะครับผมจะลงคลิปนี้ประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับผมเอ่อใครดูไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับผมมาแล้วแต่ว่าคุณดูในช่วงเวลาไหนนะครับอ่ะกดเข้าไปตอนตีสองนะครับผมมันก็จะมีนะครับว่าตอนนี้ ดี เจ ไอ Mavic Mini Combo Service Plus นู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้ราคามันประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับผมลดลงเนี่ยไม่รู้หมื่นเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมคุณกดเข้าไปนะครับ ปึ๊บมันก็จะบอกตอนนี้นะครับว่ามันลดอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะครับผมคือเป็นราคาปกตินะครับผมไม่ได้ลด extreme อะไรนะครับผมถ้าเกิดคุณรอจนถึงตีสองของวันที่แปดเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมราคาก็จะลงจาก หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ไปอีกนะครับผมบวกกับลิงก์พิเศษที่ผมให้เนี่ยมันก็จะลดไปอีกนิดนึงนะครับผมถึงไม่เยอะแต่ก็นิดนึงนะครับผมก็ถือว่าเป็นเงินเหมือนกันนะครับโอเคมากๆเลยนะครับผมแน่นอนนะครับผมว่ามันจะลดจาก หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะครับผมคุณไม่ไม่มีวันซื้อราคานี้นะครับผมอาจจะลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปปลายอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าลดเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็จะประหยัดเงินทุกท่านไปได้เยอะนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมคุณลงมาเรื่อยๆนะครับ หมวดหมู่ต่างๆก็ยังมีนะครับผมเช่นอย่างคุณอยากซื้อเครื่องสำอางนะครับผมเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมน่าจะเป็นลิปกลอสหรืออะไรสักอย่างนะครับผมราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมมันจะลดไปถึง ร้อย กว่าบาทเลยนะครับผมจะเป็น ร้อย ปลายๆหรือ ร้อย กลางๆไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ถึง สองร้อย แน่นอนนะครับคุณกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมตอนนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณรอจนถึงตีสองของวันนี้ปุ๊บเนี่ยราคามันจะลงไปน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แน่นอนนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับมันดีมากๆครับเอ่อมันยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับผมมีทั้งโอ้โหมีรองเท้าแตะเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอาอีกอันนี้ก็ได้นะครับผมเอาลงไปเรื่อยๆเลยครับนาฬิกา G-Shock นะครับสมมติว่า นาฬิกา G-Shock อันนี้นะครับผมสีดำทองอันนี้นะครับจากราคาเต็ม สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทลดเหลือ สองพัน เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมกดเข้าไปนะครับอ่ะแสดงว่ามันราคา สองพันเจ็ดร้อย ถึงประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าถ้าเกิดคุณรอถึงตีสองปุ๊บเนี่ยมันลดอีกนะครับผมอย่างที่เราเห็นกันแล้วนะครับว่ามันเกิดปรากฏการณ์แบบทุกคนแย่งกันซื้อนะครับทุกคนแบบเวลาถึงตีสองถึงเก้าโมงเช้าปุ๊บทุกคนวิ่งเข้าไปซื้อหมดเนี่ยจะทำยังไงนะครับให้ให้คุณทันพวกเขานะครับกดเตือนฉันนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะบอกให้คุณนะครับว่าเข้าแอปพลิเคชันเอ่อ calendar นะครับผมแล้วก็ setting อะไรต่างๆนะครับพอถึงเวลาตีสองปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งให้คุณเนี่ยเข้าไปในแอป Shopee อะไรประมาณนี้นะครับผมคุณกดปุ๊บเข้าแอป Shopee เลยนะครับเพื่อจะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะตรงเวลามากๆนะครับแล้วก็ไปช็อปแข่งพวกเขานะครับผมอ่ะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นอย่างอื่นนะครับผมเช่นอ่าคุณไม่อยากจะเล่น flash sale นะครับผมแต่คุณอยากจะเล่นอย่างอื่นเนี่ยคุณเล่น flash sale มาหมดแล้วนะดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมไปที่ Top Collection นะครับผมอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็น skill ลับเหมือนกันนะครับผมอ่ะคุณกดเข้าไปนะครับผมอย่างเช่นผมชอบมือถืออย่างเงี้ยผมกดเข้าไป Mobile Center ปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าหลังจากที่คุณเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใช่ราคาที่ลดเยอะที่สุดนะครับผมราคาที่ลดเยอะที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นได้คือ flash sale นะครับคือแบบเออจะเป็นตอนตีสองเป็นตอนเก้าโมงเช้าเป็นตอนเที่ยงอะไรประมาณนี้นะครับผมที่เขาจะให้เวลาคุณสองชั่วโมงนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ทันจริงๆคุณก็มาซื้ออันนี้นะครับผมซึ่งนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือว่าหลายๆคนคงทราบดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเออถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะซื้ออะไรนะครับผมก็รอโปรจากผมดีกว่านะครับเพราะว่าคุณได้ของที่มันถูกกว่านะครับผมได้ของที่มันน่าสนใจมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันมี flash sale อะไรเงี้ยก็เรียกว่าดูคลิปไปนะครับผมกดลิงก์ไปเนี่ยมันก็จะได้ดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปซื้ออะไรบางทีมันเกิดอาการเสียดายตังค์นะครับผมยิ่งอยู่กับแอปอย่าง Shopee แล้วด้วยเนี่ยเรียกว่ามันอาจจะเกลียด Shopee ไปเลยก็ได้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณต้องการ product ไหนจริงๆนะครับคุณก็ ซื้อพยายามซื้อให้ทันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณซื้อไม่ทันจริงๆนะครับผมคุณถึงจะมาลงอันนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณยังซื้อทันอยู่เนี่ยผมว่ารีบๆซื้อดีกว่านะครับผมยังอย่าเพิ่งเข้าหน้านี้นะครับไอ้หน้านี้เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นราคาที่เขาลดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ลดขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เท่า flash sale นะครับ เช่นตอนนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับผมเป็น vivo วี สิบเก้า อะไรเงี้ยนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอ่ะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อลงมาอีกนะครับผมเป็น Realme ห้า เอส อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมจาก สี่พัน จาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมมันก็เอ่อไม่ได้ว้าวขนาด flash sale นะครับผมแต่มันอยู่ในช่วงแบบวันที่ แปด เดือน แปด อะไรประมาณนี้นะครับผมเซลล์กันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าคุณไป flash sale ก่อนนะครับผมถ้ามันไม่มีของที่คุณต้องการจริงๆเนี่ยคุณถึงมาเข้าพวกหน้านี้นะครับอย่างเช่นเนี้ย iPhone สิบ นะครับผมสองร้อยสิบหกกิกเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บราคามันลดจาก สองหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน อะไรประมาณนี้นะครับผมเอ่อไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับผมแล้วหลายๆอย่างก็ต้องลองดูโปรโมชั่นกันดูนะครับว่าเขามีส่งฟรีไหมเขามีผ่อนไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นสาย budget อะไรเงี้ยนะครับผมเอ่อ Samsung Galaxy เอ สิบ เอส นะครับผมปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ย เอ่อราคาก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับถึงแม้จะลดไปพันหนึ่งแล้วก็ตามนะครับผมจากพันจาก สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมลดไปเหลือเอ่อ สามพันสองร้อยเก้าสิบ อะไรเงี้ยต้องย้ำกันตามตรงนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ category เล็กๆเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่แค่แบบ gadget ไม่ใช่แค่แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่งตัวอะไรเท่านั้นนะครับผมเอ่อมันรวมถึงพวกเครื่องสำอางอะไรด้วยนะครับผมอ่ะสาวๆดูนี่นะครับเอ่อถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะซื้อเครื่องสำอางอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วคุณต้องการที่จะเจาะจงเป็นแบรนด์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฉันต้องการอย่างเงี้ยแล้วมันถูกที่สุดแบบนี้เนี่ยมันมีไหมนะครับผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับของกินก็ซื้อได้นะครับผม เลื่อนลงมาที่หมวดหมู่นะครับผมความงามและของใช้ส่วนตัวนะครับผมปึ๊บเข้าไปนะครับมันก็จะมีแบรนด์ที่คุณเลือกเลยนะครับ L'Oreal Olay นะครับผม Garnier เอ่อ Philips อะไรเนี่ยครับผม Watashi อะไร Dettol Pantene เนี่ยมีหมดนะครับผมสมมุติว่านะครับผมอยากได้ L'Oreal แล้วกันนะครับผมอ่ะหมุนเข้าไป L'Oreal นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมสมมติว่าตอนนี้เขาใช้ flash sale กันอยู่เนี่ยอ่ะคุณก็เห็นเลยนะครับว่ามันมี flash sale นะครับผมกดเข้าไปนะครับเห็นเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเช่นเอ่อ L'Oreal Paris Revitalift Essence Water หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตรเนี่ยมันลดตั้งแต่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทเนี่ยนะครับผมและตอนนี้มันซื้อไปแล้วสิบเอ็ด อันนะครับผมก็เรียกว่ามันยังไม่หมดนะครับผมมันยังเหลืออยู่นะครับผมหรือ L'Oreal Paris เอ่อ Smooth Perfecting Shampoo สำหรับผมชี้ฟูอะไรเงี้ยจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเหลือ หนึ่งร้อยสาม บาทอะไรพวกนี้นะครับผมก็ตอนนี้ซื้อไปแล้วสิบหก อันนะครับเครื่องสำอางพวกนี้หลายๆคนไม่ทราบนะครับผมว่ามันมีการลดอย่างเยอะมากๆเลยนะครับถูกกว่าที่คุณไปซื้อตามห้างอะไรอีกนะครับผมแล้วก็ส่งค่อนข้างจะเร็วด้วยนะครับผมสองวันทำการสามวันทำการก็ถึงแล้วนะครับผมลงมาอีกนะครับสมมุติว่าคุณต้องการที่จะเป็น mid year sale trend นะครับผมเป็นเทรนที่แบบว่าต้องการที่จะดูว่าเขาซื้ออะไรกันเยอะๆนะครับผมเช่นตอนนี้ Premium Beauty นะครับผมกดเข้าไปมันก็จะมีเลยนะครับว่าเอ่อ Armani Lips นะครับผมอะไรเงี้ยเอ่อพวกนี้เนี่ยจะมีลดบ้างไม่ลดบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยเด็ดมากนะครับผมเอ่อเรียกได้ว่าเป็นอันที่เด็ดที่สุดที่ผมดูเลยนะครับผมแป้ง Laura Mercier นะครับอันนี้นะดังมากๆเลยนะครับผม เอ่อเป็น Laura Mercier เจ็ดจุดสี่ กรัมนะครับผมลดราคาตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง เก้าร้อยเก้า บาทอะไรเงี้ยนะครับ คือมันลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมเอ่อมันถูกกว่าไปซื้อ counter brand อยู่แล้วนะครับผมเอ่อค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ใช้นะครับผมแต่ผมเห็นหลายๆคนใช้นะก็โอเคมากๆเลยนะครับผมแล้วแต่คุณจะเลือกใช้นะครับผมน้ำหอม ซี เค ก็มีนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าเนี่ยคุณดูราคาน้ำหอม ซี เค เนี่ยนะครับผมโปรลดแปดเดือนแปดเนี่ยลดตั้งแต่ เท่าไหร่นะครับลดตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูดิ <laughs> ลดตั้งแต่เท่าไหร่นะครับผม ซี เค สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทลดเหลือแปดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยนะครับผมแล้วก็มัน คือคือผมบอกกับทุเรศนะครับผมบอกนี้เลยคนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้หรือคนที่ไปซื้อแบบยังไม่ถึงโปรในพวกนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะลำบากเลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับผมแล้วก็มันหาไม่เจอจริงๆนะครับผมแล้วมันหายากอะไรเงี้ยหรือว่าของที่คุณต้องการที่จะซื้อนะครับผมมันไม่ได้มีโปรโมชั่นอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็สามารถกด search ได้ง่ายๆเลยนะครับผม search ไปตามที่คุณต้องการเลยนะคุณจะซื้อแบบของแปลกๆนะครับคุณจะซื้อแบบเออพวกซากามิหรือแบบพวกโอกามาโตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอะไรแปลกๆที่มันไม่ลดเนี่ยก็สามารถ search ได้เลยนะครับผมไอ้ลิงก์ที่ผมให้เนี่ยมันก็จะมีลดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยผมมาช่วยทุกท่านแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆจากผมนะครับผมที่ติดตามผมนะครับทุกท่านจะได้ซื้อของในราคาที่ถูกลงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็นะครับถ้าเกิดทุกท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจ KhuiPhaiไงจะใครละนะครับหรือใน YouTube Channel นะครับ เค พี ขีด เค ยู ไอ พี เอช ไอ KP KhuiPhai นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ